มะละกอฮอลแลนด์หรือมะละกอปากไม้ลายครับเพื่อนๆ ก็เป็นมะละกอที่กินสุกนะครับ เนื้อแน่นครับ มีความหวานเป็นธรรมชาตินะลุงหนึ่งก็ปลูกเอาไว้ ตอนนี้ทั้งหมดแล้วก็ประมาณ300กว่าต้นนะเพื่อนๆ แต่ที่ให้ผลผลิตก็อยู่ประมาณสัก50ต้นนะครับ เห็นไหมครับลูกกลัวเลยครับเพื่อนๆจริงๆมันก็มีสุกอยู่หลายรุ่นแล้วนะ รุ่นต่อไปเนี่ยครับอีกประมาณสัก2อาทิตย์นะครับ ก็คอยติดตามนะเพื่อนๆ เดี๋ยวลุงหนึ่งก็จะปักตะกร้าไว้นะครับ จะมีเป็นมะละกอ ฮอลแลนด์สุกนะเป็นมะละกอสุก อยู่ในตะกร้า นะครับ ก็คอยติดตามนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาชม ความดกของมะละกอ นี่ครับก็เป็นมะละกอที่ ลุงหนึ่งฟาร์มโชคดีปลูกเอาไว้ครับ ก็เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะ หรือปากไม้ลายครับ ก็เรียกได้2ชื่อนะครับ เนื้อเขาจะมีความแน่นครับ แต่ต้องรอกินสุกนะ เป็นมะละกอที่กินสุกถึงจะอร่อย ถ้าเกิดว่ากินดิบ รสชาติจะสู้มะละกอแขกนวลไม่ได้นะเพื่อนๆ นี่ครับก็ความดกความกลัวของเขาครับเพื่อนๆลุงหนึ่งก็ปลูกเอาไว้ครับ ปลูกแบบธรรมชาติครับ ใช้หลักของธรรมชาติแบ่งปันนะ อยู่ใน ฟาร์มโชคดีเกษตรอินทรีย์ครับ นี่ก็ ความดกก็ เป็นไปตามธรรมชาตินะ เราไม่ได้เร่ง บางต้นก็เยอะ บางต้นก็น้อยครับ เราไม่ได้ใช้สารเร่งใดๆนะ ปลูกแล้วก็ให้ธรรมชาติดูแลครับเพื่อนๆ ความหวานก็หวานนะ หวานเป็นธรรมชาติ นะครับ ก็คอยติดตามผลงานของลุงหนึ่งนะเพื่อนๆ อีก1 ถึง 2 อาทิตย์แล้วครับ ถึงจะสุกนะ เดี๋ยวก็พอสุกแล้วก็จะมาไลฟ์ลุงหนึ่งก็จะไลฟ์ปักตะกร้า ให้เพื่อนๆนะครับ คอยติดตามผลงานของลุงหนึ่งฟาร์มโชคดีนะครับ ฟาร์มโชคดี WellnessLifestyle ครับ ฟาร์มโชคดีเกษตรอินทรีย์ครับ เรามีไร่นาป่าสวนมีโฮมสเตย์ครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาตินะเพื่อนๆ เป็น wellness นะ WellnessLifestyle ขอให้เพื่อนๆโชคดีครับ